เ๊หมอเมียเป็นไรอะครับนเลยมงคลลเเยมียสีจะรู้ไหมว่าสีเหนื่อยแค่ไหนตีหาเงินให้มันเอฟซะบ้าสีสีสีใจเย็นตั้งสติสักมาอ๋อสักอะไรครับสักไอสักอะไรสักนางรำอ๋อสักนางรำเหรอโอ้รำไม่พักรำไม่พักเลย ใจยเย็นใจยเย็นตังสติลูกจิตใจสีมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยค่ะพี่ขาสียะวักบวกสิสีต้องขอโทษคุณพี่ด้วยนะคะโ <Okay. S 2> อเคตังสตินะ<อ>พี่พี่ตั้งน้ำมูไม่ใช่สวดพันยักษ์เออสีขอโทษแล้วทหไมมันเลิกไวดีกวา เป็นไรครับหมอสักมาสักอะไรครับฮียเอตากายตึงโอ,ขอ,ขอ,ขอ้ของขอึข้นอง่ใชเฮ้ย